อา มิเรียมครับ เหมือนดูสดใสขึ้นแล้วเนาะ
สดใสขึ้นเหรอคะ <chuckles>
ชีวิตเรา อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เออ เป็นไงบ้างครับตอนนี้สภาพ
ก็
สภาพจิตใจ
ก็ดีค่ะ ดีมาก ๆ ก็ สดใสขึ้นไหม จริง ๆ ช่วงนี้มิเรียม มิเรียมขอเล่าให้ฟังนะคะว่าภูมิภูมิใจมาก
อาโอเค
ๆ เลยช่วงนี้มิเรียมตั้งใจแบบ นอกจากเดินแบบถ่ายแบบใช่ไหมคะ คนอาจจะไม่รู้ว่ามิเรียมจริง ๆ ก็เป็นนักบำบัดด้วย แล้วช่วงนี้ก็กลับมารับเคสมากขึ้น รับลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันรู้สึกเหมือนแบบ เห็นผลเยอะมาก แล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่ามีพลังชีวิตมาก ๆ เพราะว่าทุกคนก็รู้สึกเนาะว่าหลัง หลังจากโควิดมันสุขภาพจิตของทุกคนก็อาจจะต้องการความช่วยเหลือนิดหนึ่งใช่ไหม ขนาดหนูเองอะช่วงโควิดก็มีช่วงดาวน์มาก ๆ แล้วก็พอกลับมาทำงานตรงนี้ที่หนูไปเรียนที่อเมริกามา แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าภาษาไทยอะไม่ได้แข็งแรงเท่าภาษาอังกฤษ แล้วภาษามันก็สำคัญมาก ๆ ในการบำบัดคนใช่ไหมคะ แต่พอมาเริ่มกลับมาทำรู้สึกว่ามันไม่อยู่ที่ภาษาแล้วอะ มันอยู่ที่ต้องการของ ของคนเราใช่ไหมคะ
คือ คือว่าช่วงนี้เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่ไหมครับ?
เปล่าค่ะ จริง ๆ ออกไปช่วยคนอื่นมากขึ้นเหมือน
แต่มันก็
อ๋อ
กัน
เหมือนเป็นการบำบัดเราไปในตัวด้วยไหม ถ้าการที่ฟังปัญหาของคนอื่น ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แน่นอน ถ้าจะเป็นนักบำบัดต้องบำบัดตัวเองก่อนแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ พี่ขออนุญาตถามแล้วกันครับ หลาย ๆ คนตกใจกับคู่เราว่า มันแบบ เห็นแบบว่ายังดูแบบว่าหวาน ๆ กันอยู่ อยู่ดี ๆ ก็มาบอกว่า เออ
อ๋อ
คืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันยังไง เกิดอะไรขึ้นอะ?
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นแค่เป็นการ สองคนที่รักกันรู้ว่าแบบคุยกันแล้ว แล้วไปต่อ ยังไงวะ
ไปต่อไม่ไหว หรือว่า
ไม่ใช่ไม่ไหวค่ะ แต่ว่าคืออนาคตอาจจะมองอนาคตไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
มองคนละทางอ๋อ
แล้วก็คือตอนนี้ก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกันแบบ ยังร่วมงานด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน support กันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนรัก
ครับ
รู้สึกว่าแบบพี่เป้ก็ยังเป็น best friend ของหนูเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ
จริงๆเรา
เป็นในเรื่องของทัศนคติที่ว่าไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายไม่เหมือนกัน อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าในอนาคตอะเหรอครับ ใช่ไหม ในอนาคตใช่ไหมที่ไม่ตรงกันอะครับ
อะไรนะคะ ใช่
เออ ตอนที่พี่เป้ให้สัมภาษณ์เขาได้มีบอกเราไหมว่าเขาจะตอบเออ
ใช่ ไม่บอก
เราแอบตกใจไหมที่เป็นข่าวแบบอยู่ดี
ไม่
ๆ ก็เป็นข่าว
ไม่ ไม่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายเรา สอง คนเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจปิดบังอะไรอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้แบบตั้งใจประกาศอะไรอยู่แล้ว เลยก็ถ้า ไม่ ไม่ได้ตกใจค่ะ ไม่ได้ตกใจเลยเพราะว่า
แต่ แต่หลายคนเสียดาย เพราะว่ามันเหมือนคู่ ร มันเหมือนเรา สอง คนอะเข้ากันได้ดีมากในเรื่องแบบการไปท่องเที่ยวธรรมชาติ หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่เสียดายค่ะ รู้สึกดีใจ ดีใจที่มี สาม ปีที่แฮปปีมาก แล้วก็มีแบบได้เพื่อนที่ดีมาก ๆ มาด้วย เลยก็ไม่มีเรื่องเสียใจเลยค่ะ
เราคิดว่ามันเกี่ยวกับอาถรรพ์ไหมมีความเชื่อด้านนั้นไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีอาถรรพ์เล็กกี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอาถรรพ์สามปีอะไรอย่างเงี้ยรักไปอะไรอย่างเงี้ย
อา หนูไม่อยากจะพูดเพราะว่าบางคนก็เชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่ามิเรียมเชื่อว่าความรักอะเป็นสิ่งที่สองคนเขาต้องเลือกกันใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่มีความอิสระเราก็ไม่สามารถมีความรักใช่ไหมคะ เพราะว่าความรักเป็นการ I choose you and you choose me ใช่ไหมคะ เลยเราว่ามันไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนมันอยู่ที่สองคนเลือก เลือกยังไง
ก่อนที่เราจะถอยเราได้มีการตกลงหรือพูดคุยกันไหมครับ
อะไรนะคะ
ก่อนที่เราจะถอย
คุยกันก่อนไหมปรับตัวปรับความเข้าใจ
โอ้แน่นอนคู่รักก็ต้องมีคนคุยกันเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ก็เรื่องสองคนก็ไม่ได้ประกาศให้ใครฟังเนาะเออ
แต่ก็เป็นการจบด้วยดีเพราะว่าเห็นก็ยังเป็นพี่น้องที่ยังติดต่อกันอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความรักและความจริงใจอะมันก็ต้องออกมาดีใช่ไหมคะแล้วเราก็คบกันด้วยความรักแล้วเลิกกันด้วยความรักเลยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆจริงๆค่ะเลยมันไม่ได้ขอโทษนะไม่มีอะไร
ครับ ครับพี่ขออนุญาต
drama ให้เลยอะค่ะเพราะว่า
เออไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ไม่อันนี้ก็จะอยากถามความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเออ
happy ก็ต้องเสียใจใช่ไหมคะเพราะว่าทุกความสัมพันธ์ก็ต้องมีความหวังต้องมีความสัมพันธ์ที่เราก็ต้องเปลี่ยน connection จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เสียใจเสียใจ
อืม
แต่ว่าก็ก็อย่างที่บอกว่าพอเรายังรักกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่ มันก็รู้สึกแบบไปโฟกัสสิ่งที่ได้มาก็คือความสุขอะค่ะใช่
ครับ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วแต่แฟนๆหลายๆคนก็อยากเชียร์อยากให้กลับมาเหมือนเดิมเงี้ยโอกาสมันจะเป็นไปได้สูงไหมครับ
Return
เอาอะไรในอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วพี่ใช่ไหมคะ
ครับแล้วตอนนี้เราอยากเราเปิดใจให้กับตัวเองไหมหรือว่ายังอยากใช้ชีวิตโสดอยู่
ใช่ โอ้มิเรียมเป็นคนที่ใจกว้างอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปค้นหาอะไรแค่โฟกัสกับกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตอยู่ตอนนี้อะค่ะใช่
อืมแล้วพอเราเป็นนักบำบัดอย่างเงี้ยเราฟังเรื่องทุกข์ของคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเครียดกว่าเดิมไหม
โอ้คือการเป็นนักบำบัดพี่คือเป็นพลังพิเศษที่เราสามารถช่วยให้คนนั้นน่ะช่วยเหลือตัวเองเลยมันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของเราคือสิ่งที่เราให้เขาไปอะเขาจะใช้หรือไม่ใช้มันก็แล้วแต่เขาแล้วงานเราก็จบตรงนั้นคือถ้าเราเอาชีวิตเขามันมาเป็นความรับผิดชอบของเราอะเราก็ถ้าเราทำไม่ดีชีวิตเขาก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
ทำดีชีวิตดีก็ไม่ใช่เลยก็รู้สึกว่า อย่างแรกเลยตอนเรียนเรื่องบำบัดเรื่องสุขภาพจิตก็คือการชีวิตของเขาเป็นของเขาชีวิตของเราก็เป็นของเราแล้วมันก็งดงามมากๆค่ะตอนเห็นเขาอะเลือกให้ตัวเองไม่ได้โดนคนอื่นบังคับหรือว่าถูกสอนจากให้คิดยังไงก็คือเราสอนให้
ครับ
เราแค่แนะนำแค่ไกด์
เขา ใช่
เออ
สอนให้เขารักตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็เลือกอะไรที่ดีขึ้นอยู่แล้วค่ะใช
ครับ พี่เรียมให้ความรักนิยามความรักเราในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นิยามเหรอคะ
ให้นิยามความรักของตัวเองเป็นยังไงตอนณตอนเนี้ยคือ move on หรืออยากอยากอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไง
คือสำหรับมิเรียมอะความรักมันไม่ได้เป็นแค่หนึ่งรูปแบบอะพี่ คือความรักเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ทุกคนเข้าใจมากๆเลยค่ะ มันมันไม่ใช่แค่แบบ เรารักแฟนเรารักพ่อแม่เรารักลูกหมาอะไรอย่างเงี้ยมันคือสำหรับมิเรียมหนูเป็นถ้าหนูไม่เข้าใจความรักที่มหัศจรรย์ขนาดเนี้ยหนูไม่มีชีวิตแน่นอนค่ะเพราะว่าความรักจริงๆมันมากกว่าคำว่าศาสนามันมากกว่าพระเจ้ามันคือสิ่งที่ทำให้โลกเราหมุนอะจริงๆเลยแบบมิเรียมไม่มีวันที่ขาดความรักได้อะเลยไม่ว่ามันจะเป็นจากเพื่อนๆจากพี่ๆใช่ไหมคะเราจะใช้ทุกวันไปด้วยความรักแน่นอนนะคะเลยก็ไม่ว่าจะมารูปแบบไหนก็เปิดใจตลอดค่ะเรื่องความรัก
ครับ เออ เออ ตอนนี้ก็คือ happy กับชีวิตเนาะ
แน่นอนค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ